มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศร้อนร้อนไม่ต้องใส่ดอกเสือนะ วันนี้มีหลายหลายหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นปลาย่างโอ้เต็มชามมีพริกมีหอม โอ้ยนี่ก็ปลาร้าที่เอาไปเสอะเอะ ชอบมากอร่อยอร่อย กลุ่มดองวันนี้มีเป็นเป็นโหลนู่นเออ แล้วก็ยังมีลาบปลาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ลาบปลาลาบปลา ลาบปลา แล้วก็อันนี้ก็เป็นแจ่วเด้อพี่น้องนี่เป็นแจ่ว อันนี้ก็เป็นผักพี่น้องเอ้ยผัก กับลาบปลานะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ ใบตองโอนี่นี่ ใบตองโอ แล้ววันนี้เด้อพี่น้องนี่อันนี้ก็คือว่า ให้มันเย็นเมื่อกี้นะครับมันก็จะยกไม่ได้นี่ ทางกระทะเลยนี่ คือว่า เขากิน หมูกระทะกัน แต่ว่าไม่มียากินแล้วก็ไม่ได้หรอกหมูกระทะไม่ชอบด้วย ก็เลยเอาผักมาเอาผักเอาวุ้นเส้นมาแล้วก็ ก็เลยมาต้มซุปต้มซุปนี่ พี่น้องต้มซุปร้อนๆนี่ นี่เดี๋ยวเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็จุจุเลยนี่จุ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 โอ้ย เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไปร้อนๆแบบนี้ โอ้เติมน้ำไว้สักหน่อยหนึ่งน้ำก็จิเมิดโอ้ย ออกไปเอาก็ไกลซะด้วยล่ะ อืมมีสำนีกับสำนี่แหละ พี่น้อง นี่ สำนี่แหละ มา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 กินข้าวกินข้าว ต้องเสียบปลั๊ก ลงไปสดน้ำก่อนสดน้ำก่อน อือหือ ต้มซุปพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ อืม อันนี้ก็ ลาบปลาไว้ตรงนี้ ก็จะขาดเผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ด พริก ทางปลาย่าง ปลาย่างปลาแห้ง ทางลาบปลา มามามากินข้าวด้วยกันเด้อ ลูกทุ่งอย่างเรา ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ พี่น้อง ธรรมชาติ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ แซ่บแบบธรรมชาตินะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่ มีนู่นมีนี่ แต่ว่าก็กินแต่ผัก นะ ตอนนี้ แขนก็ ยังยกอะไรไม่ได้เลยอยู่ประมาณนี้ เวรกรรม ลำบากมากณตอนนี้ โอ้ยลาบปลา อากาศร้อนร้อนพี่น้องเลย ลูกโดด ใส่ไปสองเม็ด ไม่เผ็ดซ้ำ อืม อืม ไม่ต้องโอ้ กระลาบหอมๆ ยอดมะตูม อินเดีย เข้ากันมากเลยเข้ากันครึบ อือหือ หอมหอม หอมมากเลยพี่น้องเลย พริกคือว่าเผ็ดวะ <coughs> พริกมันต้องแดงๆไหม ใส่ไปเยอะสามสี่เม็ด อืม เดี๋ยวแล้วปิดไว้ก่อน ซดน้ำ โอ้โห ชื่นใจ ร้อนๆ ต้มซุป อือหือ ไม่หมดหรอกพี่น้อง เต็มกระทะ นี่ อยู่คนเดียวกินคนเดียวไง อือหือ หอมลาบปลาย่าง หอมหอม อือหือ ผักตองโอ ผักดอง ปลาร้าสะเออ ปลาร้าสะเออ โอ้ยพริก เม็ดโบนาเลย คอรอแคแล อืมใส่ไปทีละสี่ห้าเม็ดหมดแล้ว อือหือ อืมวะ ว่าว่า วะเลย อร่อยอร่อย ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันขอบคุณครับ